ถ่ายใครข้างหลังนะ
สูบอะไรสูบอะไร กล้องดูดวิญญาณมันไม่พอ
เดินเข้าไปอีกนิดนึง
ดูทำไมคะ
เดินเข้าไปตรงนั้นแหละหันหน้ามา
อะไร
ครับขอบคุณครับวันนี้มี FC มาจากกำแพงเพชร แล้วก็มาอำเภอพิมาย แล้วก็มาตัดผมกับแฟน แฟนก็หัวไม่ค่อยเสมอรอยแฟนรอยเมียเอาหัวตีด่างไว้ครึ่งหนึ่ง ทีนี้แฟนนี้ก็ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่หรอกเนาะครับเนาะ ชื่อ One Two Three Channel ขออนุญาตครับ One Two Three Channel เป็นคนดีหรือคนเลวครับ หันหน้ามองนิดนึง เป็นคนดีหรือคนเลว ฮะ
คนดีมั้งคะ
คนดีเนาะ ไอ้ที่เลวนี่คือตาอ้อนใช่ไหมเพราะหวังจะเอาเมียคนอื่นใช่ไหม หัวเราะทำขี้เกลืออะไรล่ะ ถามจริงหัวเราะทำไมครับ
หัวเราตามมัน
ตาอ้อนน่ะคิดไม่ดีแต่แรกแล้วเนาะ แต่เติ้ลน่ะตัดผมทรงทหารเกณฑ์ปี2เนาะเติ้ลเนาะ ใช่ไหมเติ้ล
ไม่รู้คือกันครับ
ไม่รู้คือกันเนาะโอ
ข้างบน้เบอร์ 2ครับ
ตัดได้สวยจริงๆเลย
ข้างบนเบอร์2
ขอบคุณนะครับที่ท่านให้แฟนมาอยู่ใกล้กับตาอ้อนมีแรงชื่นใจแต่คุณอย่าคิดทรยศผมนะ
เอาอีกแล้ว
แฟนนะถ้าแฟนทรยศเมื่อไหร่ตาอ้อนเอาตายเลยโอ้พูดผิด One Two Three Channel เอาตายครับ <laughs> ดูแฟนเขาหัวเราะครับดูแฟนเขาหัวเราะอันนี้เป็นผู้หยอกล้อเล่นเฉยๆหรอกครับขอบคุณ FC นะครับที่ติดตาม One Two Three Channel เขาอยู่ที่ค่ายทหารโดนฝึกมาอย่างหนักเลย หน้าตาแบบนี้ปีไหนจะออกครับ
ปีหน้าครับ
ปีหน้าเนาะ ครับปีหน้าจะออกมาแฟนจะออกมาด้วยไหมครับแฟนจะอยู่ในค่ายต่อหรือยังไง
อยู่ต่อค่ะ
อยู่ต่อเพราะเหตุผลคิดจะทิ้งผัวตั้งแต่เดี๋ยวนี้ครับขอบคุณครับสวัสดี